มันใช่เรื่องธรรมดาที่ไหนล่ะ ที่ผมจะปีนต้นไม้ สวัสดีครับ ที่ผมปีนต้นปาล์มไม่ใช่อะไรนะ เพื่อจะเก็บดอกที่มันแห้งมาจุดไฟควันเผาให้มันควันให้น้องๆและคอกควาย อันเป็นที่รักของเรา ต้นแรกไม่พอ ต้นที่สองมา ก็ยังว่าแหละครับ ประเดิมไปต้นแรกแล้ว ต้นที่สองก็เยอะเชียว เยอะจัง ปีนขึ้นไป ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมา มาไถไร่ไถนาอยู่ที่บ้านหนองแวง <laughs> โอ้ ทั้งมดทั้งฝุ่น อะไรกันครับเนี่ย คันไปหมดแล้ว กางเกงขาดพอดี ตรงเป้า ทัน เอาไง ก็จัดไปอย่าให้เสีย ไม่เสียแรงเลยที่ได้ดอกแห้งมา เพื่อไปจุดไฟให้เป็นควันไล่ยุงไล่แมลงให้น้องๆ ควายของเรานะครับ ผลที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์ในค่ำคืนนี้และวันนี้ของเรา